แกว่าพี่ดาวดีดม.5โรงเรียนเราสวยเกินไปปะฮัลโหลอยู่ไหนแล้ววะเออนั่นดิคนเลยสวยก็สวยแถมเป็นประธานนักเรียนอีกนี่ว่าพี่แกตดนะแต่ว่าตดหอมด้วยซ้ำอะคือพี่ดาวแกสิวเคยขึ้นบ้างปะโอ้ยรุ่นนี้สิววิ่งหนีค่ะเนี่ยถ้าพี่แกเป็นสิวจริงๆนะฉันว่าพี่ดาวยังไงแกก็ต้องใช้พวกแผ่นแปะสิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็ต้องจับได้ไปนานแล้วอีแกสีสมอนนะฉันบอกเลยว่าเคร่งมากอีห้องปกครองเราอะดุจะตายวันก่อนฉันแปะนิดแปะหน่อยนะอุ้ยก็อะไรล่ะก็สวยที่สุดเลยครูสีสมอนนะก็แล้วไปรอดไปนะหล่อนฉันอยากไม่มีสิวเหมือนพี่ดาวบ้างจังนี่ใครว่าล่ะอุตาวายเนี่ยตรงเนี้ยดูสิไหนอะพี่เนี่ยพี่แปะแผ่นแปะสิวอยู่เนี่ยดูดีๆอ่ะดูดีๆเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยจริงด้วยทำไมเพลงมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยนี่เลยทุกคน bkacne แผ่นแปะสิวรูปดาวสุดน่ารักแผ่นแปะสิวที่เนียนสุดๆกับหน้าแกที่ช่วยดูดซับสิวและเนียนไปกับผิวแบบไม่ทิ้งรอยแดงแถมช่วยคงความชุ่มชื้นแล้วก็ปกป้องสิวจากสิ่งสกปรกวิธีใช้แค่ทำความสะอาดผิวเช็ดให้แห้งสนิทแล้วนำแผ่นแปะสิวเนี่ยมาแปะแล้วก็ให้แนบกับผิวทิ้งไว้นาน 6-8 ชั่วโมงติดได้บ่อยตามที่ต้องการเลย1ซองเขาจะมี12ชิ้นแค่259 บาทซื้อได้แล้วที่เซเว่นหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยแก